ยี่สิบสี่ คันนะฮะเข้าสู่บริเวณงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งท่านผู้มีเกียรติไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่านผู้ราชการจังหวัดลำปางนะครับ
ค่ะ
และก็ภรรยารวมไปถึงนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ท่านการรถไฟแห่งประเทศไทย ท่านนายกสมาคมรถม้าจังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ทางด้านของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับ ท่านรักษาการ เรีย นี่โอ้โห
ค่ะ พอจะอธิบายให้เราฟังได้ไหมคะว่าวิกตอเรียนี้จะเป็นแบบไหน
ตัวร้อนเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ครับขอบคุณมากครับ
ต่อไปนะคะหมายเลขสิบห้านะคะสิบเจ็ดค่ะคุณณรงค์ชัยชัย รุ่งเรืองนะคะได้คำถามที่เจ็ดค่ะ
ครับ คำถามที่เจ็ดนะครับ
เป็นที่ฮักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ขอให้การแสดงในวันนี้พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหา มีอายุเจ็ดสิบปลายแปดสิบปลายแห่งหลายคนออกไปเป็นการจังหวะลบการจังหวะดึงนะ อันนี้ก็จะเป็นลีลาของคนตีไปเฮียนจบหลักสูตรแล้วก็เป็นเจิงของเขาอันนี้เป็นเพราะว่าการตบดีดหงนะลักษณะการตบต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ถ้าตบต่อต่อกันแหมเป็นห้องว่าบับภาพการตบบับภาพก็มีบับภาพบับภาพจาได้เป็นเจยะได้นะครับตีเป็นสวัสดิ์ใจได้อันนี้นี่คือความหลากหลายของเมืองลำปางของเขานะครับเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ครับเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ ต่อจากการฟ้อนดาบกู่แล้วเดี๋ยวผมจะฟ้อนดาบแง้วนะซึ่งเป็นเป็นอาวุธโบราณนะครับนะเขาได้ภาพวาด จาก
และนี่ก็คือการตีกลองชัยมงคลฟ้อนดาบฟ้อนเจิงนั่นเองนะคะถ้าเป็นกำเมืองเป็น
นะครับ
ค่ะและในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยและในโอกาสนี้ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญคุณรัชดาภรณ์โออินนะคะรักษาราชการแทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนะคะหน่วยงานสมาคมรถม้า
เริ่มมีการเชื่อมรางรถไฟเข้ามาที่จังหวัดลำปาง ตั้งแต่ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเราสามารถย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ หก จังหวัดลำปางถือเป็นประตูสู่ล้านนา ไฟและรถม้าจึงมีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกิจกรรมรำลึกวันประวัติศาสตร์รถม้าลำปางประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในลำดับต่อไปค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ นะครับก็กราบเรียนว่า นโยบายของจังหวัดลำปางนะครับเราพบว่าจากการหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและให้เป็นความรู้ถ่ายทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานให้เป็นความรู้นะครับให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามา ในนครลำปางของเราที่ผ่านมาที่รถไฟรถม้าได้มาลงตรงนี้พร้อมกันนะครับเรามีสักขีพยานท่านผู้ว่าการรถไฟซึ่งได้คุยกับท่านตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นเนี่ยฮะท่านสนับสนับสนุนกิจการของเราเต็มที่ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรแต่เพื่อ
รอคอยข้ามปีนะฮะปีที่แล้วเราเจอโควิดนะฮะปีนี้หลายท่านบอกว่าสมใจแล้วนะครับมาเที่ยวอยากให้จัดงานนะครับนี่ถือว่าเป็นงานแรกพร้อมกันหรือยังครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่าพร้อมแล้วที่จะนับถอยหลังและเปิดงานรำลึก
สาม สอง หนึ่งครับ
เสียงกระดิ่งนะคะเสียงกลิ่งรถไฟและรถม้าเริ่มต้นขึ้นแล้วกับงานรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้านครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับแต่วันที่หนึ่งเมษายนวันปีใหม่นะครับ
นี่คือภาพของความงดงามภาพของความร่วมไม้ร่วมมือกันด้านบนเวทีนี้กับทุกภาคส่วนในวันนี้ที่ได้ร่วมกันเปิดงานรำลึกประวัติศาสตร์
ครับ